ครับสวัสดีครับทุกท่านที่ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ วันนี้ก็จะขอนำเสนอช่วงชะโงกของเล่นนะครับพอดีโทรศัพท์เครื่องเดิมiPhone 5 มันชรามรณะโสกะปริเทวะไปแล้วนะครับก็คือจอด้านล่างสว่าง <laughs> ด้านบนมืดมันน่าจะเป็นแบบชิปจออะไรมันเสียนะครับก็ตามกาลสมัยนะครับ ความชราก็เรียบร้อยก็ พอดีได้เอาเครื่องเก่านะครับเครื่องเก่าของที่เคยใช้มานานแล้วนะครับ Oppo R1L มาใช้ก็พอประทังได้ช่วงหนึ่งวิดีโอที่ท่านเห็นในคลิปซึ่งมันเป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องสำรองนะครับผมก็ได้มี ท่านจะได้เห็นภาพเนาะช่วง นบเนอรี่ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องของเด็กๆเนี่ยท่านก็จะได้เห็นภาพ วิดีโอที่ออกจาก Oppo เป็นรุ่นเก่าๆ แล้วคราวนี้ด้วยครอบครัวทุกคนเนี่ยใช้ Oppo หมดก็เลย พอดีมันมีตัวใหม่ออกมา R9s ก็เลยได้มีโอกาสไปจองแล้วก็ได้ของแถม มาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ R9s นะครับท่านอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าต้องได้สัมผัสต้องได้ใช้ก่อนเนาะถึงจะเข้าใจซึ่ง ก็ใช้มาหลายยี่ห้อละก็สุดท้ายก็มาลงในสำหรับผมและครอบครัวเนาะก็มาลงที่ยี่ห้อนี้ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมาตรฐานเนาะเวลาเปลี่ยนแบตเราก็ ไปเปลี่ยนที่ศูนย์เหมือนกับยี่ห้อดังทางอเมริกายี่ห้อหนึ่งซึ่งเราก็ต้องไปเปลี่ยนแบบนั้นนะครับถ้ามีความเชี่ยวชาญก็สามารถเปลี่ยนเองได้ซึ่งในเมื่อมันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันเกลื่อนกลเงี้ยมันก็จะมีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับครอบครัวที่ใช้ก็เลยแบบ มือถือแต่ละเครื่องนี่อายุยืนยาวมากผมจะให้ดูมือถือผมเนาะ R1L ซึ่งแบบ ใช้มานานมากๆแล้วก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ แต่ด้วยว่ามันตกน้ำมาเนาะแล้วก็ตกน้ำมาแบบสนิทเลยแล้วก็น็อกไปนานก็ใส่ในซองความชื้นแบบมันหลายเดือนเลย 4-5 เดือนมาทดลองเปิดดูนึกว่าจะแย่อ้าวปรากฏใช้ได้แต่ว่าใช้ระบบ มัลติมีเดียเป็นพวกเฟซพวกไลน์พวกอะไรต่างๆเนี่ย ใช้ได้แต่ปรากฏว่าโทรเข้าโทรออกเนี่ยโทรออกเนี่ยปกติโทรเข้าบางสายรับบางสายเขาเลือกที่จะไม่รับก็คือโทรเข้าแล้วมันบอกไม่ว่างอะนะสุดท้ายก็เลยต้องได้ตัวใหม่แต่ว่า ถามว่า R1L ตอนนั้นยังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ปฏิเสธทุกสายเนาะนานๆทีเงี้ยมันจะมีปัญหาด้วยว่ามันตกน้ำแบบตกสนิทเลยเปิดไม่ขึ้นเลยนะครับเป่าเปิดแล้วก็ เราก็เอาไปลุ้นใส่ในช่องที่มันมีซองความชื้นลุ้นดูปรากฏมันยังใช้ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปตรวจเช็คเอาไปอะไรหน่อยมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ R9s นะครับ Oppo ซึ่งเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวเนาะ
ครับท่านผู้ชมเนี่ยที่เห็นนี่ก็คือไอ้ตัวเนี้ยใช้มานานมากเลยเนี่ยครับ R1L ซึ่ง โอ้มัน ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ก็กลายเป็นเครื่องสำรอง ตอนแรกว่าจะเอาเป็นเครื่องมาตรฐาน แต่ด้วยว่าความจำเขาแค่ 16 กิก แล้วผมจำเป็นต้องถ่ายภาพ ที่จะเอามาใช้ในช่องนะครับ ในช่องซึ่งบางทีมันไม่เพียงพอ แต่ภาพค่อนข้างที่จะคมชัดเลยทีเดียวก็เลยได้มีโอกาส ไปจองแล้วก็เอา R1S มาให้ทุกท่านดูนะครับไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ถ้ามองดูผิวเผินนี้มันเหมือนกับไอ้เจ้า ยี่ห้อของอเมริกานะครับ เหมือน iPhone 7 ไปเลยทีเดียวเนาะมาดูซิมันมียังไง มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ การทัชสกรีนการอะไรมันค่อนข้างที่จะโอเค มาดูสเปคมัน นะครับ เจ้าตัวไม่แน่ใจว่าท่านจะเห็นไหมนะครับ แป๊บนะครับ มันก็ ColorOS 3.0 เนาะ Android 6 นะครับ RAM 4 กิกเนาะ แล้วก็เครื่องประมวลผลมันก็ 8953 เนาะ แล้วก็ RAM 4 กิก หน่วยความจำในเครื่อง 64 กิกนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ไปอีก 64 เนาะ ก็ดู ทั่วไปก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ที่สำคัญคือด้วยผม ใช้กล้องนะครับ เป็นหลักก็คือต้องใช้ตัวที่ถ่ายภาพดีหน่อย แล้วเผอิญว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถตั้งค่าได้ถึง 4K เนาะ ก็เลย เป็นตัวเลือกที่ผมสนใจค่อนข้างที่จะสนใจนะครับ ท่านสามารถลากมาได้ถึงตัวนี้นะครับ Full HD นะครับ สามารถลากมาได้ถึง 4K นะครับ 4K ก็คือ 4 เท่าของ Full HD ซึ่ง มันให้ความคมชัดแบบ ก็ค่อนข้างที่จะเหลือเชื่อนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ลองติดตามท่านจะได้เห็นภาพ ถ้าดูจากCHANGOK TOUR ONLINE ท่านจะได้เห็นภาพจากเจ้าเครื่องนี้แน่นอนนะครับ เจ้า Oppo R9H นี้มาดูของแถมกันเนาะ ไอ้พวกออปชันการใช้อะไรต่างๆ ท่านสามารถดูได้นะครับ ดูได้ใน YouTube หรือว่าในช่องของ Oppo Thailand ซึ่ง เราไม่ได้มาขายของอะไร แต่ว่าเราก็จะเอามาให้ท่านดูว่า ไอ้ตัวนี้มันมีอะไรเนาะ มันคือCHANGOK TOUR ONLINE ก็เลือกใช้แล้วก็ครอบครัวก็จะเลือกใช้ Oppo นะครับ มีกันแทบทุกคนเนาะ แล้วมาดูของแถมซึ่ง Amazing มากนะครับ นี่คือชิ้นที่1นะ ราคานะครับ 14,900 ถ้วนเนาะนี่ครับ ได้มาตัวหนึ่ง นี่ขาตั้งกล้องก็โอเค ได้มาสำหรับที่จะใช้ในงานเลย อันนี้มาในกล่องมันมาดูซิ มันมีอะไรให้มาเอ่ยนะครับ มีกล่อง นี่คือถุงที่เขากระดาษที่เขาแถมมานะครับ เนี่ยเจ้ากล่องนี้ก็ ค่อนข้าง ที่จะโอเคเลยนะครับ แพ็กเกจนี้ก็ ดูละไม้คล้ายคลึงกับเจ้า กลุ่มตระกูล iOS นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวดูเนาะ
เรามา
อันนี้ก็คือเป็นกล่องที่เขาแถมมาให้นะครับ ว่ามันมีอะไรเดี๋ยวสักครู่นะครับ แกะค่อนข้างยากเนาะ มาละแป๊บ ขออภัย ครับโอเคครับมาดูในกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่สำหรับใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ตัวมือถือนะครับ แล้วก็ เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ซึ่งเป็นยุคมือถือปัจจุบันนี้ทุกคนคุ้นเคยนะครับ มันก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ ในนี้ก็จะมี แอปมีคู่มือมาให้นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีภาษาไทย มาให้ โอเค ต่อมาก็เป็น ที่ชาร์จนะครับ VOOC เนาะ ก็ทำได้เล็กกว่าไฟล์7นะ 5 โวลต์ 4 แอมป์เนี่ยครับ ก็มีสายมาให้ สายใหญ่ดี แล้วก็ข้างในก็จะเป็นหูฟังของ Oppo นะครับ โอ้ หูฟังมาตรฐานมาก นี่ก็คืออุปกรณ์ทั่วไป ที่ซื้อมือถือทุกยี่ห้อเขาก็คงมีมาให้นะครับ แล้วก็ พอดีว่าเราไปซื้อในช่วงที่มัน เปิดตัวใหม่นะครับ ก็เลยมีไอ้เจ้ากล่องนี้มา โอ้โห Amazing มาก ก็ R9S นะ now is clear นะครับ ก็เปิดขึ้นมา ว้าว มันก็จะมี เจ้านาฬิกาออกกำลังกายนะครับ สวยทีเดียว แล้วก็มีไม้ เซลฟี่ ไม้เซลฟี่ของ ของ Oppo เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ไม้เซลฟี่ไม้เซลฟี่ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็ Amazing อีกอย่างก็คือหูฟัง หูฟังนี่แบบดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห เจ้าตัวนี้แบบทำให้อึ้งเหมือนกันนี่ครับ Headphone ใช้ได้เลย อันนี้ก็เป็นชุดที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็น gift set พิเศษสำหรับช่วงเปิดตัว เนี่ย ก็เก็บเข้าไปนะครับ นี่กล่องสวยงามมาก จริงๆกล่องนี้มันน่าจะเป็นกล่องใส่มือถือเนาะ แต่นี่กลายเป็น gift set ที่เขาทำมาพิเศษสำหรับตอนเปิดตัวในเดือนมีนาคมของประเทศไทยเนาะ นี่เพิ่งมาเลย 7 มีนาคม 2560 คราวนี้มาดูของแถมประกอบนี่ครับ ขาตั้งกล้องเมื่อสักครู่ที่ให้ดู โอ้โห มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะ สามารถใช้งานได้จริงเลย นี่อันนี้ที่ยึดมือถือ นี่แหละ คราวนี้ก็จะมีตัวช่วยจับละ นี่นะครับ แป๊บ นี่มีขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ที่จับ แล้วยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวหยิบมาทีละอย่าง ดูของแถม นี่เป็นถุงเลย มี power bank 1 ตัวนะครับ 10400 มิลลิแอม แม่เจ้า มาอีก 1 อันนะครับ ในนี้ก็เดี๋ยวจะแกะดูกันเลย ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ ตั้งแต่ได้ของมา แกะมือเดียวแกะกันตรงนี้แหละ เราก็ชะโงกดูไอ้พวกนี้ละกัน ไอ้พวกเทคนิครายละเอียดเยอะๆ เกี่ยวกับการใช้เครื่องก็ไปหาดูใน YouTube ของบริษัทเขาเนาะ มันก็จะมีตัวเนี้ยครับ USB car เนาะ Charger ก็มีมาให้เนาะ ก็พอแก้ขัดได้ นี่มีอีกหนึ่งตัว มีอะไรมั่ง มี Quick Charge ยี่ห้อของกอล์ฟก็โอเคนะ ได้มาอีกหนึ่งเป็นไง ก็ประมาณ100 บาท ได้เลนส์มาอีก 3-4 อันเนาะ เลนส์พิเศษตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 199 ถึงหรือ 300 ประมาณเนี้ย อันนี้มีสายสำหรับพ่วงลำโพงเนาะ โอ้ ตัวนี้ Amazing เหมือนกันนะ สำหรับสาย 3.5 AUX นี่ในตำนานก็ยังพอใช้ได้อยู่ มีอีก อันนี้ไม้เซลฟี่อีก1อัน โอ้โห จะฟรีไปไหน นี่มีอีก1อัน ของแถมเยอะมากครับสำหรับการเปิดตัวของ Oppo R9s นะครับ ซึ่งของ ก็อันนี้ก็สำหรับคงจะเป็นพวกตั้งมือถือมั้งเนาะ อ๋อ ไอตัวนี้มันใช้อย่างนี้เอง ไอเรานึกว่าใช้แบบไหน เป็นไง เป็นไง โอ้โห ใช้ได้ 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 นี่ เอาไว้รีวิวของได้ครับ เป็นไงล่ะเอ๊ะ
ก็ได้มา
มีอีกไหม โอ้ ไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยครับ ของแถมอะไรทั้งหมด มโหฬาร มหาศาลนะครับ จาก Oppo R9s ซึ่งจริงๆแล้วแม้จะเป็นยี่ห้อจีนเนี่ย แต่สำหรับผมเนาะ ผมก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในสินค้ายี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งเป็นของจีนแท้ๆเลยเนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ CHANGOK TOUR ONLINE แกะกล่อง R9s นะครับ R9s Now is clear ของ Oppo นะครับ ซึ่ง Amazing มากๆนะครับ โดยเฉพาะกล้องของไอ้เรื่องกล้องนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ถ้าเป็น Oppo มันก็คงไม่อายใคร รูรับแสง ผมดูอย่างแรกเลย รูรับแสง 1.7 นี่มองไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ CHANGOK TOUR ONLINE R9s Oppo นะครับ ก็ลองไปหามาดูนะครับ 14,900 คงอีกไม่กี่เดือนก็คงมีตัว plus ออกมานะครับ แต่ผมชอบที่จะเลือกตัวนี้ก็เลยใช้ตัวนี้เลยนะครับ ในการใช้งาน แล้วก็ สำหรับความคุ้มค่าก็คือนานๆเขาจะออกมาทีนึงนะครับ แม้ว่าราคาก็คงจะร่วงลงไปสัก อีกไม่นานก็คงจะไปสักหมื่นต้นๆนะครับ แต่สำหรับของรางวัลที่เขาให้มาก็คุ้มค่านะ ผมว่าก็หลายพันอยู่ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ ชะโงก ของเล่นครับ